สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเนื้อหาแผนการสอนสัปดาห์ที่ 14 นะครับ ก็เป็นเรื่องยังอยู่ในหน่วยเดิมนะครับก็คือหน่วยสุดท้ายของเทอมนี้แล้วแหละ ก็เป็นเรื่องของการปรับเทคโนโลยี คอนเทนเนอร์นะครับ ตัวนี้ เราก็จะมาต่อเรื่องการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคอนเทนเนอร์นะครับ ตรงนี้ก็คือที่ผ่านมาในคาบสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราจะพบว่าเราได้ลองสร้างเครือข่ายแล้วก็สร้างคอนเทนเนอร์ในแต่ละเครือข่ายแล้วคราวนี้เราจะให้มันปฏิสัมพันธ์กันยังไงใช่ไหมเราก็ต้องมาดูกันนะในสัปดาห์นี้เรามาทำให้มันคุยกันได้ยังไงนะครับ ตรงนี้ คราวนี้เรานอกจากในวิธีการตรวจสอบสถานะของเครือข่ายอย่างคราวที่แล้วเราตรวจสอบจากในมุมมองของเครือข่ายใช่ไหมว่ามีคอนเทนเนอร์อะไรบ้าง เราสามารถตรวจสอบในมุมมองของคอนเทนเนอร์ก็ได้นะครับว่ามันมีเครือข่ายอะไรบ้างนะตรงนี้ โดยที่เราสามารถใช้คำสั่งตัว docker inspect ของตัวคอนเทนเนอร์ได้ทีนี้อาจารย์จะให้ดูตรงนี้ว่า เดี๋ยวกันนะครับ เนี่ยถ้าอาจารย์ docker inspect นะครับ ลองตัว alpine 1 ดูนะครับ ตรงนี้เราจะพบว่าเนี่ยครับมันก็จะมีเนื้อหาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อาจารย์ก็ใช้วิธีการจัดตัดตัว JSON ออกมานั่นเองก็คือเราจะตัดตัว JSON ที่เป็นตัวเครือข่าย ก็คือเป็นบล็อก เดี๋ยวดูก่อนนะนี่บล็อกนี้มานะครับตัว Network ID ตัวเนี้ย Network มานะครับ ก็เลยใช้ว่าเป็น Network Setting ต่อ Network นั่นเองนะครับ ตรงนี้นี่ก็เป็น Docker inspect นะครับ ขีด alpine 1 หรือว่าขีด f ก่อนก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ single quote หรือ double quote ก็ได้นะครับ ตรงนี้ network setting dot networks นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ jq นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ว่าตัวเนี่ยเครื่อง Alpine 1ก็จะอยู่ในเครือข่ายที่ชื่อว่า Alpine Net นั่นเองนะครับ ตรงนี้เห็นไหมอยู่ใน Alpine Net มี IP address เป็น 172.18.0.2 Gateway ก็เป็น 172.18.0.1 ตามที่เขาระบุไว้ในตัวของ ตัว network ของเขาอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ คราวนี้ก็ นั่นคือมุมมองของคอนเทนเนอร์นะครับ ตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือ ของมุมมองของตัวเครือข่ายเราก็ทำไปดูแล้วนะครับที่แล้วนะครับ ตรงนี้ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเชื่อมต่อเพิ่มล่ะ ตอนนี้ Alpine 1อ่ะมันมีเครือข่ายอันเดียวก็คือตัว Alpine Net ถูกไหมครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าอาจารย์จะเพิ่มอาจารย์ก็สามารถใช้คำสั่ง docker network connect ได้ เช่น ตอนนี้เนี่ยสมมติอาจารย์จะลองเข้าตัวนี้ก่อนนะครับ docker exec นะครับ ตัว Alpine 1 ที่เป็นตัว shell นะครับ ตรงนี้เข้าไป อาจารย์จะลอง ping ดูนะครับ ตัว Alpine 2 เราจะพบว่ามันหาไม่เจอถูกไหมครับ ตรงนี้ แล้วก็ ping ตัว Alpine 3 มันก็ไม่เจอเช่นกัน เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าทั้ง 3 ตัวนั้นอยู่คนละ network หมดเลย ที่เราทราบไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมในเพื่อสัปดาห์ที่แล้ว Alpine 1 อยู่ใน Alpine Net Alpine 2 อยู่ใน Alpine Custom Net Alpine 3 อยู่ใน Alpine Custom Net 2 ถูกไหม คือพวกมันแยกกันหมดเลยนะครับ ตรงนี้ คราวนี้เนี่ยอาจารย์จะใช้วิธีการว่าเราเอาตัว Alpine 1 connect เข้าไปที่ Alpine Custom Net ซิเผื่อมันจะคุยกับ Alpine 2 ได้ เราก็ใช้คำสั่งว่า docker network Connect Alpine Custom Net นะครับตรงนี้ตัว Alpine 1 พอ connect ปุ๊บเนี่ยเราลองกลับไปดูคำสั่งตัวนี้ครับ check network ของตัว Alpine 1 ตัวนี้นะนี่ inspect ตัว Alpine 1 นะครับตรงนี้เราจะพบว่าตัว Alpine 1อ่ะ connect ไปที่ Alpine Custom Net มี IP address เป็น 192 เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว ดูหน่อยสิหนึ่งก็จะเป็น 192.168.100.2 ด้วยเห็นไหมครับ ตรงนี้ตัว Alpine Custom Net นะตัวนี้นี่นะครับ ส่วนตัว Alpine เนี่ยเขาก็มี 172.188.0.2 อยู่แล้ว แปลว่าแสดงว่าตัว Alpine 1 กับ Alpine 2อ่ะมันก็น่าจะอยู่ในเครือข่ายเดียวกันแล้ว เราลองมาดูกันซิว่ามันจะคุยกันได้ไหมนะครับ ตรงนี้อาจารย์ก็จะลองเข้าตัวเหมือนเดิมก็คือ docker exec นะครับขีด it ก็จะเป็นตัว Alpine 1 เราใช้เข้าไปใน shell นะครับตรงนี้เนื่องอันนี้เราจะใช้เป็น Bourne shell เนื่องจากว่า Alpine มันเล็กแค่ 5 เมกเอง มันไม่มี bash shell มาให้เหมือนใน CentOS นะครับตรงนี้หรือว่าตัวโปรแกรมอื่นๆงั้นอาจารย์จะลอง ping Alpine 2 ดู นี่ครับ ping ได้แล้วเป็น IP จุด10 จริงๆด้วยเห็นไหมครับจุด10 ก็ run มา เนื่องจาก ping ใน Linux เนี่ยมันไม่หยุดนะ เราต้องกด Ctrl C ออกเองนะครับ ตรงนี้ Ctrl C แล้วก็ exit ไปคราวนี้เอาใหม่ อาจารย์ลองเข้าตัว Alpine 2 แทนสิครับ แล้วเราลอง ping ตัว Alpine 1 ดูนะครับ เห็นไหมครับ เราจะพบว่ามันก็จะ ping ไปที่เจอ 192.68.100.2 ตัว Alpine 1 เหมือนกัน ก็คือตามชื่อของตัว คอนเทนเนอร์ที่เราตั้งมาเลย ฉะนั้นถ้าเราไม่ระบุคอนเทนเนอร์เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาได้ คราวนี้ลองถัดไปครับ เราลองดูว่ามันจะมีพารามิเตอร์อื่นที่น่าสนใจไหม อันแรกเลยคือ alias ครับ ก็คือตัว Alpine 1เนี่ย เราสามารถใส่ alias ลงไปได้นะครับ ตรงนี้ connect alias เราลองดูว่าสมมุติว่าตัว Alpine 1 นะครับ ตรงนี้อาจารย์จะ connect เข้าไปที่ custom net อาจารย์ต้อง disconnect ใหม่ เราจะ connect เข้าไปเลยไม่ได้ครับ ตอนนี้เราต้องยกเลิกโดยใช้คำสั่งว่า docker network disconnect ชื่อเครือข่ายชื่อ container นะตรงนี้ docker network disconnect alpine custom net ตัว alpine 1 นะครับ ตรงนี้อาจารย์ลองยกเลิกไปนะครับ ตรงนี้ คราวนี้เราต้อง disconnect ก่อนเราถึงจะ connect เข้าไปได้ อาจารย์ connect เข้าไปใหม่ครับ เป็น alpine เป็น docker network ใช่ไหมครับ connect คราวนี้เราจะใส่ระบุเป็น alias แทนนะครับ alias เช่น a1 สมมติอาจารย์สมมติเป็น a1 นะครับ ไปที่เอา alpine นะครับ alpine นะ pi custom net ตัว alpine 1นะตรงนี้ ปุ๊บไปอุ้ยขออภัยนะครับ ตรงนี้เราจะต้องใส่เป็น อะไรเอ่ยเดี๋ยวนะ network connect อ่ะผิดนะครับตัว O W O นะครับ โอเค connect ปุ๊บ คราวนี้ถ้าเกิดว่า เราเช็คตรงนี้เนี่ย เราลองตัวinspect ตัว network ดูของตัว Alpine ของเครื่อง Alpine 1 นะครับ ตรงนี้ Alpine 1 นะ เราจะพบว่าตรงนี้เนี่ย ตัว Alpine Custom เนี่ยเขาจะมี alias ก็เป็นชื่อ A1 ให้ด้วย หมายความว่าไง หมายความว่าตัวถ้าเราลอง docker exec นะครับ เข้าไป ในตัวของ Alpine 2 ดูนะครับ ตรงนี้ Alpine 2 เข้า Bourne shell ไป อาจารย์ ping Alpine 1 เนี่ย มันเจออยู่แล้วเพราะเรา connect ไปที่จุด2ใช่ไหมครับ อาจารย์สามารถ ping A1 ได้ด้วย เห็นไหมครับ มันก็จะได้เป็นจุด2เหมือนกัน เพราะว่าเราใส่ชื่อ alias ลงไป นอกจากนั้นยังไม่พอครับ ตัว custom net มัน fix IP address ได้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ อาจารย์จะลองdisconnect แล้วกันนะครับ ตัวเอา Alpine 1ออกใหม่ คราวนี้ connect ใหม่ครับ docker network connect นะครับ ตรงนี้ คราวนี้อาจารย์ใส่ IP address เป็น 192.168.100.20 แล้วกัน จะได้ไม่ชนกับชาวบ้านเขา เราก็เป็นตัว Alpine Custom Net เครื่อง Alpine 1 อย่างนี้นะครับ connect ไปแล้ว ถ้าเราไป inspect ดูนะครับ เราจะพบว่าในของเครื่อง Alpine 1 นะครับ เราไป inspect ดูจะพบว่าตัว Alpine Custom Net มันมี IP address เป็น 192.8.100.20 แล้วนะครับ เห็นไหมคราวนี้เราลองมาเข้าไปดูนะครับ ก็ลองเข้าเครื่อง 2 ใหม่ ตรงนี้ แล้วเราก็ลอง ping Alpine 1 ดู ได้ 10.20 คราวนี้เราลอง ping ตัว A1 ดูครับ ปรากฏว่าเป็นไงครับ ping ไม่ได้นะครับ เพราะอะไรครับ ก็มันดูเหมือนว่าเรากำหนด alias ไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเรากำหนด IP address ปุ๊บเนี่ย ทันทีที่เรา disconnect ปุ๊บเนี่ย ค่า setting ทุกอย่างเนี่ย ค่า setting ทุกอย่างเนี่ย มันจะหายไปหมดเลย ตอนที่เรา disconnect นะครับ ฉะนั้นถ้าเราอยากได้ alias ว่าเป็น A1 หรือ AC1 อย่างเงี้ย กับ IP address ด้วยทำยังไงครับ เราต้องระบุมันทั้งคู่ตอน connect ทีเดียวกัน เราจึงจะสามารถได้คุณสมบัติทั้งคู่นะครับ ฉะนั้นแล้วตรงนี้เนี่ย อาจารย์จะต้องเป็น docker network disconnect นะครับ ตรง disconnect ตัว Alpine custom net นะครับ ตัว Alpine custom net ของตัว Alpine 1 ออกก่อน แล้วอาจารย์ถึงจะพิมพ์ต่อได้ว่า docker network connect คราวนี้อาจารย์ต้องใส่ครบครับ 192.168.1 100นะครับจุด20ใช่ไหมเราใส่ alias เป็น A1 อย่างเงี้ยนะครับ ตัว Alpine Custom Net เครื่อง Alpine 1นะครับ ก็คือเราต้องใส่ไอ้ทุกพารามิเตอร์ที่เราต้องการอะใส่ลงไปครับ พอใส่เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย แน่นอนว่าพอเราเข้าตัว Alpine 2 แล้วลอง ping ดูนะครับ เรา ping Alpine 1 ก็จะได้เป็นจุด 20 ตามที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดอาจารย์ ping A1 ก็ได้จุด 20 เหมือนกันเห็นไหมครับ ตรงนี้ได้จุด 20 เหมือนกันตามที่กำหนดไว้ในตรง alias ฉะนั้นต้องกำหนดเข้าไปทั้งคู่นะครับ ตรงนี้ต้องระบุเข้าไปทั้งคู่ นี่เรา exit ออกมา ก็ได้แล้วนะครับ วิธีการ connect เข้าไป คราวนี้เราก็จะคุยกันได้แล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีการที่อาจารย์บอกไปว่าเราก็จะคุยกันได้แล้วนะครับ คราวนี้อาจารย์จะลอง connect เพิ่มนะครับ ตรงนี้อาจารย์จะเอาเครื่อง Alpine 2 เนี่ย connect ไปใหม่ ตอนนี้ Alpine 2 ถ้าเราดู inspect นะครับ ตรงนี้อาจารย์ขอดูนะถ้าเรา inspect เครื่อง Alpine 2 ตัวนี้เนี่ย เราจะพบว่า Alpine 2 อยู่ใน network คือ Alpine Custom Net อาจารย์จะให้ Alpine 2 นะไป connect ที่ Alpine Custom Net 2 ด้วย อาจารย์ก็พิมพ์ว่า docker network connect นะครับ ตรงนี้ คราวนี้อาจารย์ก็ยังไม่ได้เซตอะไรมาก อาจารย์ก็คือใส่ไปเลย Alpine Custom Net 2 ตัวเครื่อง Alpine 2 ขอไปไม่ใช่ customer นะ เป็น custom เฉยๆนะครับตรงนี้ โอเค connect ไปแล้ว คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรา inspect ดูนะครับ ตัวของเครื่อง Alpine 2 เนี่ย เราจะพบว่าไอตัว inspect คำสั่งนี้นะครับอาจารย์เปลี่ยนเป็น Alpine 2 นะ ก็อยู่ใน Alpine Custom Net นะครับ ได้ IP เป็น 100.10 ที่เราเคยเซตไว้ อันนี้ของเดิมเนาะ แล้วก็จะอยู่ใน Custom Net 2 ด้วย มี IP address เป็น 209 นะครับ คราวนี้เราก็สามารถที่จะลองทดสอบกันคุยดูได้ ก็คืออาจารย์ลองเข้าไปที่เครื่อง Alpine 2 คราวนี้เราลอง ping Alpine 3 ดู เห็นไหมครับ ping ได้เป็นเครื่อง 208 เห็นไหมครับ ตรงนี้เรา exit ไปนะครับ แล้วอาจารย์ลองเข้าเครื่อง Alpine 3 ดู แล้วลอง ping Alpine 2 ดูนะครับ ping ได้ ฉะนั้นเวลาคุยส่วนใหญ่เราจะไม่คุยผ่าน IP address จะคุยผ่านตัว host name ซะมากกว่า แต่สามารถที่จะคุยผ่าน IP address ได้ไหมได้ครับ เห็นไหมครับว่าอาจารย์ใส่ชื่อ host name ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันมี DNS แปลงกลับเป็น IP address ให้เราเอง Docker เขา handle ทุกสิ่งทุกอย่างให้เราในส่วนตรงนี้นะครับ คราวนี้อาจารย์จะลอง ping ตัว Alpine 1แหละ เพราะว่า Alpine 3 connect ผ่าน Alpine 2 แล้วไปที่ Alpine 1 ใช่ไหมคำถามว่าจะ ping ได้ไหมคำตอบคือ ping ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่ได้ connect อยู่ใน network ตรงๆนะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นก็จะได้เฉพาะ1นะ ping หา 2 2 ping หา 1 ได้นะครับ2 connect หา 3 3 connect หา 2 ได้ แต่ 1 กับ 3 เขา connect หากันไม่ได้ครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มีเครือข่ายร่วมกันนั่นเอง มันก็มีวิธีการ 2 อย่างก็คือเอา Alpine 1เนี่ยไป connect เข้ากับตัว Alpine Custom Net 2 ถูกไหมครับ เพราะว่าตัว Alpine 1 เนี่ยเขามีอยู่แค่ Alpine Net กับ Alpine Custom Net แปลว่าถ้าเขาอยากจะคุยกับเครื่องที่ 3 Alpine 3 เขาก็ต้อง connect เข้าไปที่ Alpine Custom Net 2 หรืออีกวิธีการหนึ่งก็คือตัว inspect เข้าไปตัว 3 เนี่ย เราจะพบว่า 3 มันเขาอยู่ Alpine Custom Net 2ไหมครับ เขาก็ไป connect เข้ากับ Alpine Custom Alpine Net เฉยๆ เขาก็จะคุยกับ IP ของเขาก็จะคุยกับตัว Alpine 1 ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไปจอยกับตัว Alpine Custom Net ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่าตอนนี้อ่ะ Alpine 1 Alpine 2 Alpine 3 ทุกคนเนี่ย ก็คือทุกเครื่องคอนเทนเนอร์เนี่ย อยู่ร่วม network ร่วมกัน เขาก็จะคุยร่วมกันได้ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกวิธีการ connect แบบไหน แต่ให้เห็นว่าสามารถทำอย่างนี้ได้นะตรงนี้ โอเค ก็จบแล้วนะครับ ตรงนี้ส่วนของตัวการตรวจสอบนะครับ ตรงนี้ คราวนี้ถัดมาเนี่ยที่เราหันมาเนี่ย เราคุยกันระหว่างคอนเทนเนอร์กับคอนเทนเนอร์ เราไม่ได้คุยกันจากกับข้างนอกถูกไหมเราไม่ได้คุยกันข้างนอก ทีนี้นักศึกษาเนี่ยได้พบเจอคำสั่งนี้แล้วตอนที่เราสร้างเว็บไซต์ใช่ไหมครับ คือเราสามารถเชื่อมคอนเทนเนอร์กับข้างนอกด้วยการผ่าน port เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ผ่าน port โดยเราต้องใส่พารามิเตอร์ผิด p ขีด p ไปตอนที่ docker run ถ้าลืมใส่ต้องลบสร้างใหม่นะครับ เพราะมันจะใส่ได้เฉพาะตอนสร้างอย่างเดียวไม่สามารถอัปเดตได้นะครับ ตรงนี้ คราวนี้อาจารย์จะให้ลองดูว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปดูที่ docker inspect ตัวอะไรนะ ตัวนี้ Selene Matsumoto เนาะตัวนี้ที่เราเคยสร้างเอาไว้เนี่ย ตรงนี้มันเชื่อมพอร์ตเห็นไหมครับ เชื่อมพอร์ต 80 ไปที่ 80 ตรงนี้อยู่เห็นไหมครับ ตรงนี้ อาจารย์ลองเข้าไปที่ Docker inspect ตัวSelene Matsumoto ดูนะครับ ตรงนี้เดี๋ยว ก็ใส่ 42 แล้วกันนะครับ ง่ายดี ปุ๊บนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันจะมีพอร์ตที่เชื่อมกันอยู่ นี่ Camera Setting Port เขาก็จะบอกว่าพอร์ตเนี่ยครับ พอร์ต 80 TCP นะครับ มันจะเชื่อมไปที่ host port 80 นะครับเขาจะมี host port ก็คือ host port คือ Docker host นั่นเอง ก็จะเชื่อมไปที่ host port คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสิ่งที่ Docker ก็ทำนะครับ ตรงนี้ก็คือเขาอะจะไปสร้างตัว Docker proxy อาจารย์ก็ใส่ ss ขีดแพนะครับกางเกงในให้ดูนะครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้นทุก process ที่มีอยู่นี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะ grep ตัว Docker proxy ได้ก็คือสามารถที่จะ grep ตัว Docker proxy นะครับ ตรงนี้อย่างนี้นะครับ เพื่อให้เห็นว่าหาบรรทัดใดบรรทัดหนึ่งที่มันมีคำว่า Docker proxy มาเนี่ย เราจะเห็นว่ามันก็จะมีตัว Docker proxy อยู่ในตัวนี้นะครับ ก็คืออาจารย์จะให้มันเป็นสีแดงเอาไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆเลยเนี่ย เราตัด egrep ออกไปเราใช้แค่ Docker proxy ก็ได้เหมือนกันครับ มันก็จะ เหลือแค่บรรทัดเดียวคือบรรทัดที่มันเป็น Docker proxy ตัวนี้ก็คือเราจะเห็นว่าเห็นไหมครับพอร์ต 80 ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยถูกจองเอาไว้นะครับถูกจองเอาไว้ โดยโปรแกรมที่ชื่อว่า Docker proxy ก็เนี่ยแหละเขาจะคอยทำตัว proxy ตรงนี้ให้เรา คราวนี้นอกจากนั้นปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไปดูใน IP table นะครับ ถ้า IP table เนี่ย ถ้าเราดูคำสั่งของมันเนี่ย มันก็จะมีคำสั่งที่เขา gen มาให้เนี่ยเต็มไปหมดเลย อันนี้ VRBR ของ KVM เนาะที่เราเคยทำเอาไว้เมื่อตอนก่อนกลางภาคมันก็มีเต็มไปหมดเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะดูนะครับว่าของ Docker แม้ว่าเขาก็มีการสร้างตัวเหมือนกับกฎของ firewall ขึ้นมาให้เราตรงนี้ครับกฎของ firewall ให้เราว่า เอ้ยมันมีของใครบ้างนะครับ ก็คือมีของเนี่ย313167112 DA นะครับ ก็คือตัวไหนก็คือตัวนี้เองDocker network L network ls นะครับ ก็คือในนี้ไง316กับ7112 DA นะครับตัวนี้ก็คือ e 3ตัวนี้นั่นเองที่มันสร้างขึ้นมาก็คือ เมื่อเราพิมพ์นี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะอยู่ในกฎของตัว Docker ครับ เราก็สามารถพิมพ์ตัว ip table -s -s docker ก็ให้เห็นว่ามันมีกฎเข้ามานะครับ ตรงนี้ แต่ว่า มันมีเชื่อมต่อแต่เขาไม่ได้จำเพาะว่าเป็นพอร์ตอะไร แต่ถ้าเราใส่ขีด s docker ปุ๊บเนี่ยเขาจะบอกแล้วว่ามันจะมีพอร์ตนี่ไงครับ 172.17.0.2 คือเครื่องไหนครับ ก็คือเครื่องนี้เนาะ inspect เราไปเช็คนะครับ json network setting network เติม s เราไปดูเครื่อง นี่คือเครื่อง Selene Matsumoto นะก็คือเครื่อง 42 นะครับ ตรงนี้เราใส่ 42 ก็พอ JQ จะสังเกตว่าไอตัว Selene Matsumoto เนี่ยมันก็คือ นี่ใช่ไหมครับ 172.17.0.2 ก็คือ IP address เครื่องนี้ไง แล้วเราเชื่อมโยงมันพอร์ต 80 เอาไว้ถูกไหมครับนี่ไง เชื่อมโยงมันพอร์ต 80 นะครับ ตรงนี้เอาไว้ ฉะนั้นมันก็จะมีการสร้างกฎ firewall เกิดขึ้นไปที่พอร์ต 80 ของเครื่อง destination port ก็คือพอร์ต 80 ของเครื่องเห็นไหมครับ ตรงนี้เขาก็จะมีคำสั่งตรงนี้ไว้ให้นะตรงนี้ หรือถ้าเราจะตรวจสอบการจองพอร์ตก็ใช้คำสั่งนี้นะครับ ip tables ครับ -l docker -n นะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกเป็น IP address ว่าเนี่ยว่า 172.172.2.2 เนี่ยเขาจองพอร์ต 80 เอาไว้ของเครื่อง Protocol TCP นั่นเองก็ประมาณนี้เห็นว่ามันก็อันนี้คือสิ่งที่เบื้องหลังที่ Docker เขาทำอยู่เมื่อเวลาเราสร้างตัวคอนเทนเนอร์ขึ้นมานั่นเองนะครับ ประมาณนี้ โอเค จบของตัว Network แล้วนะครับอาจารย์ก็ฝากไปทำตัว นี่ด้วยนะครับ ตัวแบบฝึกหัดนะครับ ตัวนี้ 5 ข้อนะครับ แล้วก็ในส่วนของใบงานนั้นก็ อาจารย์ทำให้ดูแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือ ในคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็คืออาจารย์ใช้ชื่อ A1 กับ A2 แทนนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็ลอง ping ให้ดูแล้วว่ามันก็สามารถที่จะ ping ได้ แล้ว ping 1 กับ 3 ดูแล้วนะครับ ว่ามันไม่ได้ เพราะอะไรนะครับ ตรงนี้อธิบายให้หมดแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับคาบนี้นะครับ ก็ไม่มากไม่มายอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ